สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สองศูนย์หนึ่ง หมู่สาม ถนนเลย เชียงคาน ตำบลเมือง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย มีเขตพื้นที่รับผิดชอบในการบริหารจัดการศึกษา ห้า อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอเมืองเลย อำเภอนาด้วง อำเภอเชียงคาน อำเภอปากชม และอำเภอท่าลี่ มีโรงเรียนในสังกัดและในกำกับจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสาม โรงเรียน เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า โรงเรียน ในจำนวนนี้จัดการเรียนการสอน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ โรงเรียน และโรงเรียนสังกัดเอกชนจำนวน สิบสี่ โรงเรียน มีบุคลากรในสถานศึกษารวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า คน นักเรียน สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คน แยกเป็นระดับก่อนประถมศึกษา สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า คน ระดับมัธยมศึกษา สองพันสองร้อยแปดสิบ คน และมีบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่จำนวน เก้าสิบเก้า คน มีดอกเตอร์รองปันสังกา เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง และคณะผู้บริหารประกอบด้วย รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง จำนวน เก้า คนดังนี้ นายสมพงษ์พรหมใจ นายอนุพงษ์ปริบาล นายยืนยงปาลี นายสายรุ่งปลางกลาง นายวิเศษวงศ์วรัญยู นายสุขสันต์นาหัวนิน นายวิรัตพุทธทองศรี นายวีรพงษ์อุ่นมานนท์ นายกฤษสุวรรณพรม และผู้อำนวยการกลุ่มดังนี้ นางจำนงศรีมังกร ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา นายอุทธรพินิจมนตรี ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นายสุรศักดิ์ฮดมาลี ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นายพงษ์พิเชษฐ์กมลรัตน์ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางกันศินีจตุรนรังสี ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน นางประณยาบุญลือ ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นายไพโรจน์รัชดาศรี ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสถานศึกษาเอกชน นางพูนสุขศรีวิชา ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน และนายมณฑลพร้อมสันเทีย ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่งมีแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานและแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณเป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการและเป็นกรอบหรือแนวทางให้สถานศึกษาในสังกัดและในกำกับนำไปใช้ในการวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาให้เหมาะสมสอดคล้องกับนโยบายและสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปภายใต้วิสัยทัศน์ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงเป็นเลิศคุณธรรมนำคุณภาพสู่สากลบนพื้นฐานความเป็นไทยโดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม ในการบริหารจัดการศึกษา ดร.รองปันสังกา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ได้ประกาศนโยบายในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งหมด ห้าสิบหก ข้อ สู่การปฏิบัติอย่างจริงจัง เพื่อให้เป็นรูปธรรมเห็นผลเชิงประจักษ์ เน้นเรื่องของการประกันคุณภาพภายใน การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างมีคุณภาพ และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา ทั้งในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง พร้อมกันนี้ยังได้มุ่งมั่นในการให้บริการที่มุ่งสู่มาตรฐานบริการเกินคาด แก่เพื่อนครูบุคลากรทางการศึกษาและผู้รับบริการทั่วไปให้ได้รับความสะดวก สบาย รวดเร็ว และมีความพึงพอใจมากยิ่งขึ้น จากนโยบายสู่การปฏิบัติ มีภารกิจสำคัญที่ดำเนินการคือ การเสริมสร้างประสิทธิภาพการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยการจัดประชุมประจำเดือนผู้บริหารทุกระดับ ประชุมสภากาแฟผู้บริหารระดับสำนักงานเขตพื้นที่เดือนละสองครั้ง และประชุมบุคลากรในสำนักงานทุกคนเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อกำกับติดตามพร้อมมอบนโยบายในการทำงาน และสร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกันระหว่างบุคลากร การนิเทศ ติดตาม ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในสังกัด เพื่อให้เห็นสภาพบรรยากาศ สภาพแวดล้อม กระบวนการจัดการเรียนรู้ และการนำนโยบายจากเขตพื้นที่การศึกษาถึงสถานศึกษา การพัฒนาศักยภาพบุคลากรสู่ความเป็นเลิศ เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมนำความรู้ความเข้าใจในบทบาทการบริหารจัดการศึกษา ความเข้าใจในการปฏิบัติงาน การพัฒนาตนเอง และสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ สอดคล้องกับนโยบายมาตรฐานการศึกษา และแผนการศึกษาแห่งชาติ ตามความต้องการของท้องถิ่น โดยจัดทำบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ การจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม กับหน่วยงาน ห้า ฝ่าย ได้แก่ อำเภอ เทศบาลตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล สถานีตำรวจภูธร สำนักงานสาธารณสุข และโรงเรียนในสังกัดทุกโรง นอกจากนี้ยังมีภารกิจอื่นๆอีกมากมายที่ได้ดำเนินการ โดยเฉพาะเรื่องของการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน ตามปฏิญญาของสำนักงานเขตพื้นที่คือ ปฏิบัติธรรมนำความดี ยึดวิถีห้าห้องชีวิตพิชิตงาน สานความดีสากลสร้างคนคุณภาพ โดยการเข้าแถวร้องเพลงชาติ เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ สมาทานศีล ท่องค่านิยม สิบสาม ประการ และกล่าวคำปฏิญญาสำนักงานเขตสุจริตหน้าเสาธง พร้อมรับฟังนโยบายแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นจากผู้บริหารและบุคลากรเป็นประจำทุกวัน ก่อนการปฏิบัติงานตามปกติ ส่วนวันพฤหัสบดี มีการปฏิบัติธรรม สวดมนต์ทำวัดเช้า นั่งสมาธิ และรับฟังแนวคิดในการทำงาน จากผู้บริหาร พร้อมแสดงความยินดี และอวยพรให้กับบุคลากรที่มีวันคล้ายวันเกิดในแต่ละสัปดาห์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าแต่ละกิจกรรมมุ่งเน้นให้บุคลากรในหน่วยงาน มีความรัก ความสามัคคี และมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ได้รับรางวัลอันทรงคุณค่าต่างๆมากมาย อาทิ หน่วยงานทางการศึกษาส่งเสริมศีลธรรมดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับโล่พระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระดับดีเด่น จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีโรงเรียนปลอดน้ำอัดลมตามเกณฑ์ สพปอ่อนหวาน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับโล่เกียรติยศและเกียรติบัตรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจของพวกเราชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง ซึ่งเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาสำนักงานสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ภายใต้นโยบายการทำงาน ถูกต้องรวดเร็ว ทันสมัย ได้ประโยชน์ และวัฒนธรรมองค์กร ยิ้ม ไหว้ ทักทาย ชมเชย สปป.เลยเขตหนึ่ง